สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ บรรยากาศ เย็นสบายนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก นะครับเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าที่บ้านเพื่อนๆฝนตกกันหรือเปล่านะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆชม ต้นไม้ ในสวนอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆฝนตก นะครับ ต้นไม้ของเราก็สดชื่นนะครับเพื่อนๆ นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก นอนหลับดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะครับ ฝนตกอากาศเย็นสบายนะครับ ก็ต้นไม้เราก็สดชื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้นไม้โดยโดยเฉพาะบอนสีนะครับ เดี๋ยวนี้ตอนนี้บอนสี ก็ ทยอยทยอยเอา มาเลี้ยง นอกตู้แล้วนะครับ บางต้นเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ยกออกมาเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ฝนตก ต้นไม้เราก็สดชื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยหลักฐานนะครับน้ำ ฝนยังอยู่บนใบบอนเลยนะครับเพื่อนๆต้นไม้สดชื่นเลยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา แยกหน่อนะครับ แยกหน่อ บอนสีมณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าจะแยกหน่อหลายวันแล้ว นะครับแต่ยังไม่มีเวลา นะครับเราก็จะมาแยกหน่อนะครับ นะครับน้อง ให้หน่อแล้วนะครับ พร้อมที่จะ แยกหน่อแล้วนะครับไปครับเราไปแยกหน่อกัน เลย ครับ อ่ะ เราก็ จะมา แยกหน่อ บอนสีมณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆนะครับ บอนสีมณีล้อมเพชรน้องก็ เป็นบอน ด่างนะครับด่างแดงนะครับ ด่างแดง เขียวนะครับออกโทน แดงๆนะครับเพื่อนๆอ่ะเรา จะเอาน้องออกจากกระถางก่อนนะครับ ครับเราก็ เอาบอนสีมณีล้อมเพชรของเราออกจากกระถางแล้วนะครับ เราก็ดูก่อนว่า น้องจะมีกี่หน่อนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ หน่อน้อง ก็ ทักมาได้นะครับ แบ่งปันกันให้ให้ในราคาย่อมเยานะครับเพื่อนๆบอนสีแยกหน่อนี่โตเร็วนะครับเพื่อนๆเอาไปเลยนะครับแบ่งปันกัน ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อู้ มีสองหน่อได้นะครับเพื่อนๆสนใจทักมาได้นะครับ หน่อบอนสีมณีล้อมเพชรนะครับ แบ่งปันในราคา หน่อละ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวจะเอาน้องไป ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ครับก็ เอา น้องบอนสีเราไป ล้างรากเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูว่า น้องบอนสีเรา จะมีกี่หน่อนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราขอ อนุญาตตัดใบ ตัดใบทิ้งก่อนนะครับอ่าเสียดายเหมือนกัน แต่ต้องตัดใบออกนะครับเดี๋ยวน้องก็งอกใหม่ ครับ ดูนะครับว่าน้องจะมีกี่หน่อนะครับเพื่อนๆที่เห็นตอนนี้ก็ประมาณสองหน่อนะครับ แต่ หัวไม่หัวไม่ค่อยโตนะครับ อ่า หัวไม่ค่อยโต ได้ออกมาแล้วนะครับ อ่า หนึ่งต้นนะครับเพื่อนๆอ่าเริ่มด่างแล้วสวยเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาลงกระถางอนุบาลไว้ก่อนนะครับ หน่อที่หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ดู หน่อที่สอง หน่อที่สองนะครับ มีสองหน่อนะครับเพื่อนๆนะครับ อากาศ ช่วงนี้ก็เย็นสบายนะครับเพื่อนๆ เหมาะสำหรับการ ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ของเรา นะครับ เราก็ อยู่บ้านนะครับทำสวนปลูกต้นไม้ ขยายพันธุ์ต้นไม้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบ นะครับ ในต้นไม้นะครับ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ ดูแลต้นไม้ในบ้านของเรา ก็สดชื่นสบายตาสบายใจนะครับ เวลาเรามองไป นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาปูนแดงทาบริเวณแผลนะครับ แล้วก็เอาน้องลงกระถางเลยนะครับสำหรับบอนสีมณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆ มี สองต้นนะครับ ไปเอาน้องลงกระถางเลย ครับเราก็จะมาเอา บอนสีมณีล้อมเพชร ที่เราแยกหน่อไว้นะครับเพื่อนๆลงกระถางกันนะครับ ดิน ที่ใช้ปลูกก็เป็น ใบ ก้ามปูแห้งนะครับที่เรา หมักไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็อากาศ เย็นสบายแล้วก็มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ เหมือนฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะครับ บอนสีของเราก็ มีโอกาส สดชื่นนะครับได้สดชื่นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ อากาศ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับที่จะ ปลูกต้นไม้นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับ ต้นที่สอง ก็เอาลงไป นะครับ ใบก้ามปูเราก็หมัก นะครับ หาเก็บเอาตาม หัวไร่ปลายนาหรือสถานที่ สวนสาธารณะนะครับแถวนี้ก็ไปหาเก็บเอา จะมีต้นจามจุรีหรือต้นใบก้ามปูเยอะนะครับ เราก็เอามาตากแดด มาหมักให้แห้งนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ วันหยุด เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาเข้าตู้อบ หรือถุงอบไว้นะครับเพื่อนๆ ประมาณ สามถึงสี่วัน หรือประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ บอนสีน้องก็จะกลับมาสดชื่นอีกเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แยกหน่อบอนสีมณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆ เสียงดัง นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเด็กๆมาเรียนพิเศษกับแม่บ้านนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็เป็นต้นจอมนะครับ ต้นจอม เราก็จะเอาลงกระถางเดิมนะครับ เอาลงกระถางเดิมดินเดิมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาเข้า ตู้อบนะครับ ต่อไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์เราก็ มาแยกหน่อทำสวนที่บ้านนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม นะครับ แล้วก็ยังไงก็ ฝากติดตามช่อง YouTube เล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ